สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับช่องอ้ายพาเพลินนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอรีวิววัตถุมงคลนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ อ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา แกะรุ่นหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับ เป็นรุ่นปลอดภัยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็ออกมาเมื่อช่วงเอ่อ ช่วงปลายเดือนมีนานะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ช่วงปลายเดือนมีนาหรือว่าช่วงต้นเดือนผมจำไม่ได้แล้วนะหลายรุ่นนะครับ ช่วงนี้พระที่ผมกำลังเอามา ให้ทุกท่านได้จองกันก็ก็จะมีออกมานะครับ หลายๆรุ่นนะครับ ก็เตรียมติดตามชมกันนะครับอ่ะ วันกำหนดการก็จำไม่ได้แล้ว <laughs> หลวงปู่มานะครับ กลัวกล่าวไปเดี๋ยวผิดรุ่น นะครับ น่าจะประมาณ ประมาณ สิ้นเดือนมีนานะ รุ่นปลอดภัยนะครับ ส่วน รุ่นหนึ่งรุ่นเสมาเนี่ยน่าจะเป็นช่วงต้นเดือน นะครับ ต้นเดือน ต้นเดือนเมษานะครับ รุ่นปลอดภัย อันนี้ก็จะเป็นของ พี เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะมาแกะเลยนะครับ นี่ จะมาแกะเลยที่พี่เขาจองไว้นะครับ สรุปเขาก็ขอยกเลิกนะครับ ขอยกเลิก แต่พี่เขาก็น่ารักมากนะครับ เขาก็โอนในส่วนสามร้อยมานะครับ เขาบอกค่าเสียเวลานะครับเขาขอยกเลิก น่าจะมีปัญหากับทาง ครอบครัวนะครับ ผมก็ ที่ผมได้ พูดหลายๆครั้งนะครับ ก็เวลาเช่าวัตถุมงคลนี้ต้องปรึกษากันให้ดีๆ ปรึกษากับครอบครัวให้ดีๆซะก่อนนะครับ ค่อยมา สั่งจองหรือปิดบูชานะครับ ไม่งั้นมันจะเสียสิทธิ์ท่านอื่นเขานะ อ่ะฝากด้วยนะครับตรงนี้นะครับ ก็ยกเลิกไปแต่พี่เขาก็ให้ค่าเสียเวลามาสามร้อยแต่ผมก็ ผมก็ให้องค์ที่ที่เขาจององค์หนึ่งนะครับ ไม่ใช่จองเขาเช่าแหละ เป็นรุ่น นาคปกนะครับ เป็นเหรียญนาคปกนะครับเขาก็เช่า ผมก็นาคปกผมปล่อยราคาสามร้อยห้าสิบผมก็เลยให้เขาไปเลยสามร้อยนะครับ ก็ให้เขาไปเลยนะครับ ผมไม่เอาฟรีๆนะ สามร้อยก็ถือว่าเยอะนะครับ แต่ก็ ถามว่าผมเสียเวลามันก็เสียนะครับท่านอื่นท่านท่านอื่นที่เขาอยากจะบูชาก็ก็เสียเหมือนกันนะครับ ผมก็ ประกาศปิด ให้จองให้บูชานะครับของท่านอื่นก็เสียสิทธิ์ทันทีตั้งแต่ผมโพสต์ปิดการขายนะครับ ปิดให้บูชานะครับ ก็เสียสิทธิ์ทันทีนะครับ แต่ก็ไม่ว่ากันนะครับ อันนี้ก็ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เจ้าเจ้ากันไปนะ มาเดี๋ยวผมจะแกะเลยของพี่เขานะครับ ผมจะแกะเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่าของพี่แกปิด หมายเลขอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ แชทผมก็ยังมีอยู่เลยนะแกบอกว่าเดี๋ยววันหน้าจะแอบ เช่าจะไม่บอกแล้ว <laughs> คุยกันดีๆนะครับผมเดี๋ยวรู้ทีหลังเดี๋ยวก็งานเข้าอีกนะครับ มาก็จะมี อยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ะ นี่ยอด สองพันสามร้อย นะแต่แกดีมากเลยคือ กำหนดโอนวันที่เจ็ดเดือนสี่ วันนี้วันที่ สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดเดือนสี่นะครับสิบวันแล้ว นะครับ สิบวันแล้วนะครับผมนี่อ่ะ นี่ที่ที่แก สั่งจองกับผมนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะได้เนื้ออะไรนะครับ ส่วนรายการนี้นะครับยังมีอยู่นะท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับแต่สำหรับสามรายการนี้ผมได้ลบออกจากระบบไปแล้วฉะนั้นผมจะ เปิดให้ชมกันนะครับท่านใดสนใจ เปิดมานะครับ ได้เนื้ออะไรท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดของพี่มนตรีก่อนนะครับหมายเลข แปดสิบสามนะครับนี่พี่มนตรีเหมาหมดเลย น่าจะเป็นรายการท้ายๆนะของพี่มนตรี เหมาหมด มาเออไม่ใช่พี่มนตรีนะที่เหมาหมดมันเป็นของพี่อะไรนะพี่อ่า พี่พรชัยนะพี่พรชัยเขาเหมาหมด จาก จากพี่มนตรีนะครับ หลังๆพี่มนตรี พี่พรชัยปิดหมดเลยที่เหลือ พี่มนตรีก็เอาเพิ่ม ห้ารุ่นนะครับแต่แกก็ปิดไปแล้วหกรุ่นนะชุดก่อนหกรุ่นแต่ชุดเนี้ยแกบอกว่า แกะหน้าไลฟ์ให้หน่อยนะครับผมอ่ะผมไม่ได้ไลฟ์นะทำคลิปเลยนะครับ ไม่ลบด้วย <laughs> ไม่ลบด้วยนะครับผมนี่ เบอร์แปดสิบสามก่อนเลยนะครับสวยมากนะครับรุ่นปลอดภัยนะผมต้องบอกเลยนะก่อนเปิดเนี่ยผมกล้าการันตีเลยว่าสวย เขาทำมาสวยจริงๆนะครับและอีกอย่างได้ลังพิเศษด้วย ตอนนี้ไม่มีใครบอกเลยว่าได้เนื้ออะไรกันบ้าง นวงนวะเงียบกริบเลยทั้งทั้งนวะเขาก็ให้เยอะนะรู้สึกว่าจะแปดเหรียญนะ นวะโลหะ นี่รายการนี้นะครับเป็นนวะหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเลขสิบนะ เลขสิบนะครับพิเศษต่อกรรมการนะครับนี่ สร้างสิบเจ็ดเหรียญโอ้โหถือว่าน้อยมากนะทุกคน เนื้อทองแดงมันปูลงยาจีวรเหลืองเก้ารอบนะครับสร้างสิบเจ็ดเหรียญ นี่นะครับอ่ะสวยงามขนาดไหนจะส่องให้ชมกัน นะครับ นี่โอ้โหดู นี่คือความสวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับเนี่ยผมกำลังจะหาไม้กลังเก็บไว้เฉยๆอย่างเงี้ยนะนะ ว่างๆก็เอามาแกะโชว์นะเดี๋ยวต้องหาอีกลังหนึ่งนะครับสวยมากนะครับรุ่นปลอดภัยนะครับ ส่วนรุ่นแคล้วคลาดเนี่ยหาไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องถามผมเลยนะแคล้วคลาดนะครับหาไม่ได้จริงๆสร้างสรรค์เก้าลังน้อยมากนะครับผู้สร้างคือใจร้ายมากนะ สร้างน้อยเกินนะ คนก็ตามหากัน อ๋อเบอร์อยู่ด้านหน้าทุกคนผมก็พยายามหาเบอร์อ่ะ รุ่นแรกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลงกล่องเลยนะ ผ่านเลยนะ อ่ะ อ่ะรุ่นต่อไปนะครับ เปิดพระสวยๆอย่างเงี้ยนะครับก็โอ้ยชอบเลยนะผม อ่า พี่มนตรีก็บอก ต้องมีสักรุ่นนะที่ต้องได้เนื้อเงินอ่ะมาดูกันนะครับ วัดดวงวัดใจนะครับผม มาเจ็ดสิบสามนะครับโอ้โหบ้านเลขที่ผมเนี่ยพี่มนตรี ปั๊บอ้าวรายการเดียวกันเลยนะครับ รายการเดียวกันเลยนะครับแต่มาดูกันว่ารายการนี้สร้างสิบเจ็ดเหรียญนะ รายการนี้สร้างสิบเจ็ดเหรียญเมื่อกี้รายการเก้า อ้าวเก้าสิบห้าอ้าวทำไมเหมือนกันนะ เมื่อกี้รายการนี้เก้าสิบห้านะรายการนี้เก้าสิบสาม ต้องมาดูด้านหลังนะครับ เนื้อทองแดงผิว ผิวผิวมะขาม ทองแดงผิวมะขาม จีวรเหลือง โอ้แตกต่างกันอยู่นะ องค์นี้ก็จะเข้มๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับผิวมะขามนะครับผมหมายเลขสิบสามนะครับหมายเลขสิบสามต่อเก้ารอบนะ ตอกพิเศษนะครับทุกเหรียญนะทุกท่านที่บูชาผมไปรู้สึกว่าจะตอกพิเศษหมดเลยเพราะว่าลังเนี้ยลังลังเนี้ยเป็นลังพิเศษที่ผมเอามานะที่ผมเอามาเนี่ยคือลังพิเศษนะครับไม่ใช่ลังธรรมดา มา ทองแดงสองแล้วนะ ต่อไปนะครับหมายเลข ห้าสามนะครับ เบาหวงเลยกล่องนี้ ใส่เหรียญมาให้หรือเปล่าเนี่ย หมายเลข ห้าสาม สไลด์ลงปั๊บโอ้โหเนื้อทองเหลืองนะครับ รายการนี้สอดไส้นะครับผม นี่สอดไส้คะเนื้อคะเนื้อ เฮง รอบนะตอกเฮงรอบสร้างสิบเจ็ดเหรียญ โอ้โหดู งานนี้ผมว่าทำยากนะเนี่ย เนียนมากนะ ไม่ใช่ว่าจะทำง่ายๆนะผมว่านะครับ หมายเลขสี่ด้วย นี่นะครับ คือนำงานสองชิ้นมาประกบเข้ากันนะครับเนี่ย ไม่ใช่งานหน้ากากนะคืองานสอดไส้นะ อืออย่างสวยเลยนะ นี่นะครับ ทุกอย่างต้องเป๊ะนะถ้าไม่เป๊ะเขาก็ต้องรื้อใหม่นะครับจนกว่าจะ เข้ากันนะครับอักขระนะครับดู ไม้เอกนะครับไม้โทนะครับตรงๆนะครับสระอินะครับนี่ งานสอดไส้ งานสอดไส้เป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยนะงานสอดไส้ นะครับงานสอดไส้อ่ะ ต่อไปหกสิบสาม ผมว่าเนื้อเงินน่าจะอยู่ในชุดหก หกเหรียญของพี่มนตรีแน่เลยอะนะ ถ้าชุดนี้ไม่ได้นะ โอ้แต่สวยมากเลยเปิดมานี่เลย ออกสวยออกสวยเลยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้นะ รุ่นนี้คนเช่าไปตอนแรกเช่าไปหนึ่งรุ่นหนึ่งรุ่น สุดท้ายเช่ากลับมาเช่าอีกสองรุ่นสองรุ่น หมดเกลี้ยงเลยนะครับใจผมหาอีกลังหนึ่งผมก็ไม่กล้าการันตีแล้วว่าจะได้ลังอะไร แกะยาก แกะยากนะ อ่ะ ปั๊บโอ้โหลงยาเขียวใบตองนะเนี่ย อุ้ยสร้างสิบเจ็ดเหรียญนะ แสดงว่าลังพิเศษนี่แค่สิบเจ็ดลังนะ เนื้อทองทิพย์ซาตินพื้นเขียวจีวรห่วงเพ้น ห่วงเพ้นหนึ่งหกแปดอ๋อด้านบน นี่นะครับ ส่วนเลข เลขสิบหกนะครับ เลขสิบหกตอกพิเศษนะครับผม อ่าเพอ่าเลเซอร์นะเป็นเป็นโค้ดเลเซอร์ไม่ใช่ตอก สาม เขียวๆอ่อนๆนะครับ ทำงานมันเนียบมากเลยสวยเลยนะ นี่ เอาง่ายๆไม่แพ้ รุ่นแคล้วคลาดอะนะครับ มา กล่องสุดท้ายนะครับผมหมายเลขสี่สิบสามปั๊บโอ้โห เนื้อทองแดงผิวรุ้ง ลงยาจีวรสร้างสิบเจ็ดเหรียญ โอ้โหอย่างสวยอะ ทองแดงผิวรุ้งนี้นะครับ นี่ โอ้โหดูเส้นผมครับ นี่ แกะได้สวยมากนะครับส่องแล้วสบายตานะครับพระแท้ พระแท้ส่องแล้วสบายตาสบายใจนะครับ มาเดี๋ยวมาดูของพี่ พี่อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอากระดาษหายไปแล้ว ชื่ออะไรนะ อันนี้ชื่อลายเขานะลูกลูกผ้าลูกผ้าขัดเนี่ย ลูกผ้าขัด ชื่อลาย โอนมาสามร้อยค่าเสียเวลาผมก็เลยส่งนาคปกไปให้แกปิดนาคปกไปด้วยหนึ่งเหรียญนะนาคปกผมปล่อยอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนาคปกหลวงปู่อิ่ม หลวงปู่อิ่มนะครับผมก็ยังไม่มีเวลามาอัปเดตเลยนะนาคปกหลวงปู่อิ่ม ผมยังมีอีกเยอะ นาคปกหลวงปู่อิ่ม หลวงปู่อิ่มอ่า ของปี หกหกนะครับของปีหกหกเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะ เอามารีวิวให้ชมกันนะครับนาคปกผมเก็บไว้อยู่นะครับวาระแปดรอบ นะครับ มา มาชมกล่องนี้อ่ะผมไม่แกะเลขแล้วกัน เสมาเจ็ดรอบก่อนเลยนะเล่นเสมา อ่าไม่ใช่เจ็ดรอบเสมาหกเจ็ด นะครับเสมาหกเจ็ดนะครับดูซิว่าโอ้โห อ่ะนี่นะครับ พิมพ์ทรงคล้ายเหมือน หลวงปู่ทิมนะครับ เหมือนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เนื้อผิวแบบนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อชนวนนะครับนี่ นี่นะครับ เป็นยันห้านะครับ อ่ะ ยาเขียวเหนียวซับนะครับผม ยาเขียวเหนียวซับ อ่ะเปิดแล้วผมเอาไว้ข้างบนเลยนะครับ มาลุ้นต่อไปนะครับ นี่ โอ้โหยาแดงทุกคน ได้ยาแดงนะครับน่าจะเป็นเนื้อทองแดงลงยาแดง เลขห้าแปดนะครับเลขห้าแปด สวยๆนะครับ เจ้าของมาเห็นน่าจะ โอ้โหเสียดายเลยนะเนี่ยนะ ได้ลงยา ยาเขียว ยาแดงแล้วนะครับไอ้ ยาต่อไปปั๊บอ้าวไม่ใช่ยา เหรียญนี้ไม่ลงยานะครับเหรียญนี้นะ แต่ดูเนื้อดูเนื้อยากหน่อยนะทุกคนรุ่นรุ่นนี้นะครับต้องต้องต้องดูเทียบกับใบรายการนะครับ สองเจ็ดสองนะครับเลขสองเจ็ดสองนะครับ อ่ะนี่นะครับอืมเสียดายเนาะ เนี่ย มา เดี๋ยวมาชมรายการนี้กันนะครับ รายการแรกนะครับ ปั๊บ โอ้โหลงยาชมพูเห็นไหม พี่แกก็ปิดนาคปกชมพูไปนะนาคปกลงยาสีชมพูไปเนี่ยโอ้โหเหรียญนี้ก็ชมพูนะ นี่เกือบไปแล้วนะครับเกือบได้ไปคู่กันนะ สร้างสิบเจ็ดเหรียญนะครับหมายเลขเหรียญนี้สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญสุดท้ายนะครับผม เหรียญสุดท้ายเลยนะสร้างสิบเจ็ดเหรียญเหรียญนี้สิบเจ็ดเหรียญเหมือนกันนะครับนี่ อ่ะส่องให้ พี่เขาชมกันหน่อยนะครับ จะได้เห็นโอ้โหลูกนี้ไม่น่ายกเลิกเลยอะไรเงี้ยนะ <laughs> นี่ หลวงปู่บุญมานะครับ สวยมากนะครับ ลงยาชมพูนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับเลขสามสิบเอ็ดนะครับ เลขสามสิบเอ็ดนะครับปั๊บอ้าว เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย หน้ากากอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ตอนแรกคิดว่า สองเค นะ พลิกมาด้านหลังงองูเต็มๆเลยนะครับผมโอ้โหหนักเนื้อเงินนะครับผม โอ้โหเหรียญนี้เรียบร้อยอือหือ เนื้อเงินหมายเลขห้าครับผม เนื้อเงินหมายเลขห้า มา ชมกันนะครับ เนื้อเงินชุบทองขาวอ่าถูกต้องนะครับผมฝังเพชร ซี แซด เต็มพื้นหน้ากากทองคำ ฝังเพชร ซี แซด จีวรจัดสร้างสิบเจ็ดเหรียญโอ้โหเหรียญนี้ เรียบร้อยนะครับ อือหือ เฉพาะกรอบก็สี่ห้าร้อยแล้วนะทุกคน เฉพาะกรอบนะครับโอ้โหต้องส่องเลยนี่นะครับ พี่แกปิดไปแล้วยกเลิกอือหือ นี่โอ้โหหน้ากากทองคำตอนนี้ทองคำกำลังขึ้นด้วยนะครับผม เลยทำให้พระหลายๆรุ่นที่เป็นหน้ากากทองคำราคาขึ้นไปด้วย สุดเต็มสุดจัดเลยนะครับ ดูครับฝังเพชรรอบนะครับเพชร ซี แซด นะ ตรวจเช็คได้นะครับผม เพชรปลอมนี่ผู้สร้างรับเคลมนะ นี่ เรียบร้อยนะครับ องค์นี้ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน นะตอนนี้นะครับ เหรียญแบบนี้นะครับไม่ต่ำกว่า ห้าพัน และเหรียญนี้ตอกพิเศษนะครับเหรียญนี้ย้ำนะครับเป็นเหรียญพิเศษ นะ นี่ โอ้โห ยังอยู่เหรอเนี่ย มา ของสุดท้ายนะครับขอให้เป็นนวะเนื้อเงินนวะเนื้อเงิน สาธุนะครับหลวงปู่นะครับ โอ้โห เขาปิดแท้ๆนะครับผม ไม่ ไม่โอนนะ อ้าวอ้าวรายการนี้ปิดท้ายครับ นวะจริงๆด้วยนะครับผมนวะผิวชนวนนะครับ พื้นแดงหน้ากากเพ้นเสมือนจริงอ้าวเรียบร้อยทุกคน เรียบร้อย ปั๊บโอ้โห เลขเจ็ดครับ เหรียญนี้มาพร้อมกับเลขเจ็ด ผิวดูนะครับ ต้องส่องครับ รายการนี้ส่องเลยนะ นี่ เรียบร้อยครับ อือหือ บารมีโชติธัมโมนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวผมถ่ายให้พี่แกเลยดีกว่า นะ เดี๋ยวถ่ายให้พี่แกเลยนะ นี่ยังไง เขาบอกแอบซื้อโดนเอ่อโดนครอบครัวตอนนั้นจำไม่ได้แกบอกว่าแฝดแกหรือว่าลูกแกไม่รู้นะ แกบอกว่า เอ่อ จับได้ว่าแอบเช่าพระเขาเลย ไม่พอใจเลยให้ยกเลิกก่อนนะครับ เดี๋ยวนะท่านนะชื่อลายชื่อน่าจะ A A O M นี่นะครับอ่ะนี่นะครับผมจะให้ดูนะ นะแกไม่ได้ใช้เป็นรูปส่วนตัวนะเดี๋ยวผมขอให้ดูให้ดู นี่นะครับ เลือกใหม่นะครับ ห้าเจ็ดเก้าสองไม่ทันครับเลือกใหม่ นี่เมื่อกี้ออกเลขสามสิบเอ็ดสรุปยอดนะครับนี่อ่าครับแกโอนมาสามร้อยเห็นไหม โอนมาสามร้อยนะครับแล้วก็มีเหตุผล นี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เหตุผลนะครับยกเลิกไปก่อนลูกมาเห็นเร็วสับไม่เช่าเสียค่าเวลา ค่อยแอบซื้อนะครับนี่ นี่นะครับแล้วก็ปิดท้ายค่อยแอบซื้ออีก นะครับ นี่ อ่า พูดถึงก็เปิดได้เนาะ พูดถึงก็เปิดได้ผมก็เลยให้นาคปกนี้ไปนะครับ ให้นาคปกแกไปนะครับ ค่าเสียเวลาสามร้อยผมก็เลยให้เขาไป นะปกติเนี่ยผมปล่อยอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะรายการเนี้ยนะครับนาคปกหลวงปู่อิ่มนะครับครบ ครบแปดรอบนะครับ นี่ แกก็เลยยกเลิกนะครับแต่เมื่อกี้ออกหมายเลขสามสิบเอ็ดแต่ที่แกจิ้มนะครับดู ตอนแรกผมบอกให้เลือกใหม่นะนี่ โอ้โห หกเอ่อเก้าสิบหกไม่ทันครับเลือกใหม่แกจิ้มเลขสามสิบเอ็ดเมื่อกี้ เมื่อกี้เปิดเลขสามสิบเอ็ดนะครับนี่ ออกเลขสามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็นวะ นวะอยู่เลขหมายเลขอะไรนะผมจำไม่ได้ นวะห้าสิบเอ็ดหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะนี่แกเลือกนะครับ นี่นะครับ เป็นไงครับผม รุ่นละสามร้อยห้าสิบนะครับผมบอกแล้วนะครับราคาหลักร้อยท่านอาจจะได้นี่นะครับหลักพันนะครับแต่ราคาแต่เหรียญเนี้ยนะครับไม่ต่ำกว่า ห้าพัน แน่นอนนะครับตอนนี้นะ พร้อมกรอบนะครับไม่ต่ำ ห้าพัน นะครับแต่ที่ผมเห็นขายที่เขาปล่อยอยู่ก็อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับหน้ากากทองคำแล้วก็ฝังเพชรเต็มเลยเห็นไหม อ่าแต่อันนั้น เจ็ดพันห้าร้อย คือ ในลังธรรมดานะแต่ลังพิเศษผมยังไม่เห็นนะครับลังพิเศษผมยังไม่เห็นมีใครนำมาเปิดมาปล่อย นะ อ่ะนี่พี่แกก็ยกเลิกไปผมก็มีหลักฐานหมดนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวโอ้โหดีนะผมไม่ได้ลบ ถ้าปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าใครยกเลิกหรือพัสดุตีกลับเนี่ยผมผมผมคือว่าเสียสิทธิ์แล้วก็คือผมก็คือจะบล็อกเลยนะครับแต่พี่เขาคือ คือเขาเหมือนเหมือนมีความตั้งใจจะเช่าอยู่แล้วอะนะครับแล้วถ้าแล้วท่านก็ โอนมาให้สามร้อยนะครับเหมือนเกรงใจหรือว่าค่าเสียเวลาอะไรประมาณนี้นะครับ นะนี่นะครับผมก็บอกเขาก็เนี่ยผมก็ส่งเข้าไป นะครับ ส่งอะไรมาให้พี่อ้าว เหรียญนาคปกนะครับหลวงปู่อิ่มเหรอนี่ใช่ครับ ไม่ต้องโอนแล้วนะเขาบอกจะโอนเพิ่มอีกนะครับผมก็เลยบอกไม่ต้องโอนแล้วครับ นี่ครับ นี่ อ่ะประมาณนี้นะครับ เสียดายเสียดายแทนนะ เสียดายแทนนะครับ แกควรที่จะได้อยู่แล้วนะครับผมแต่มายกเลิกก่อน นะเสียดายมากๆเลยนะครับแล้วแกก็จองไว้ เนิ่นๆแล้วด้วยนะครับ อ่ะ นี่นะครับ สวยงามเลยนะองค์นี้เดี๋ยวผมเอาไปเลี่ยมอย่างดีเลยนะ อ่ะท่านใดสนใจอะไรก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับเสมานะครับเสมาหกเจ็ดผมก็ยังพอมีให้ให้บูชาอยู่นะครับผมไม่แน่ใจว่าเนื้อเงินหน้ากากทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะอะไรออกไปบ้างอันนี้ผมไม่รู้นะครับเพราะว่าเป็นแบบรายการลุ้น นะครับสร้างสามสิบเก้าลังนะครับสร้างน้อยมากเสมานะครับ ส่วนรุ่นนี้น่าจะสร้างอยู่ประมาณหกอ่าห้าสิบลังหรือหกสิบลังผมจำไม่ได้นะ เนี่ยโอ้โหสวยงามมากนะครับ แบบนี้ผมไม่มั่นใจว่าน้ำเข้าได้หรือเปล่านะ ถ้าน้ำเข้าได้ผมก็ต้องเอาไปเลี่ยมใหม่นะครับ แต่สวยนะ สวยมากค่ะทุกคนสวยงามมากๆเลย อือหือ อ่ะ ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมรุ้นนะครับยันจบคลิปเลยนะครับเดี๋ยวถ้ามีรุ่นอะไรมาเดี๋ยวผมก็จะมาเปิดให้จองแบบนี้อีกนะครับนี่ เอาใส่ไม่ได้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้อ้ายพาเพลินก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับผมเพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ